รู้หรือไม่ครับ รถปี สองพันสิบแปด ผ่อนเพียง สี่พันสองร้อยแปดสิบสอง บาท ใช้เงินออกรถเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองครับ เราไปดูกัน ด้วยคันแรกนะครับ Mitsubishi Attrage ปี สองพันสิบแปด เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง คันนี้ผ่อนเพียง สี่พันสองร้อยแปดสิบสอง บาทเท่านั้นเองครับนะครับ ภายในจะเป็นตัวออปชันเบาะผ้านะครับ สีดำทั้งหมด มีมัลติฟังก์ชันเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ เหมาะสำหรับคนเงินเดือนน้อยนะครับ หนึ่งหมื่น บาทออกคนเดียวได้นะครับผม ประหยัดน้ำมันแน่นอนครับคันนี้ ต่อกันที่เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ซีซี ครับ แต่เป็นรถยอดฮิตของตลาด Toyota Yaris ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผ่อนเพียง หกพันหกร้อยเก้า บาทครับ ตลอดอายุสัญญาครับ คันนี้ลูกค้าเงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท สามารถออกรถได้นะครับ ออปชั่นภายในคันนี้นะครับ จะเป็นเบาะหนังสีดำ ระบบไฟฟ้ารอบคันครับ Airbag เอ บี เอส ครบครับผม สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ มัลติฟังก์ชันสองข้างครับ นั่งสบายเหมาะสำหรับคนงบน้อยครับ ขยับขึ้นมาอีกหน่อยครับ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับ คันนี้เป็น Toyota Vios ท็อปสุดของปี สิบเก้า ครับ ภายในคันนี้เป็นเบาะหนังนะครับ มัลติฟังก์ชัน สองข้างนะครับ มี Push Start Airbag เอ บี เอส ครบครับผม ผ่อนเพียง หกพันสามร้อยหนึ่ง บาท ตลอดอายุสัญญาครับ เงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน ก็สามารถออกรถได้เหมือนกันครับ และนี่เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ผมแนะนำเป็นเจ้า เอ็ม จี ไฟว์ ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ครับตัวนี้ รถใหม่มือเดียวเพียบป้ายแดง คันนี้ไม่หนึ่งหมื่นโลครับ ภายในคันนี้นะครับค่อนข้างหรูหราเลยทีเดียว มาพร้อมมัลติฟังก์ชันสองข้างนะครับ นี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ มีหน้าจอสัมผัส แถมล้อแม็กขอบ สิบแปด แม็กใหม่ยางใหม่ให้ด้วยนะครับ เรทผ่อนคันนี้นะครับอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม บาท ตลอดอายุสัญญาครับ ลูกค้าเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาท สามารถออกรถได้ครับ ต่อที่คันสุดท้ายครับ คันนี้เป็นรถที่ทนที่สุดในประเทศไทย Toyota Altis หนึ่งจุดหก ตัว G ปี สองพันสิบแปด ครับ คันนี้ผ่อนเพียง หกพันสามร้อยหนึ่ง บาทครับ ตลอดอายุสัญญา ภายในห้องโดยสารคันนี้ค่อนข้างกว้างเลยครับ คันนี้เป็นเบาะหนังสีครีมครับผม พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ครับ เหมาะสำหรับคนที่งบน้อยนะครับ แต่อยากได้รถขนาดใหญ่ เงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน สามารถซื้อได้ครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่เงินเดือนน้อยกำลังกังวลอยู่ว่ากลัวออกไม่ได้ มาที่ผมเลยครับ ตอนนี้ผมมีดอกเบี้ยที่ถูกที่สุดครับผม สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ และสามารถรับรถได้ภายใน สามสิบ นาที ลูกค้าต่างจังหวัดมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้นะครับ แล้วส่งรถถึงหน้าบ้านเลย อย่าลืมมาติดต่อที่ ดับเบิลยู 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 ดอท KATAI CAR ดอท คอม ครับ นี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ